บนโลกนี้ไม่มี มาม่าช้างน้อยนะมีแต่ยำยำช้างน้อย อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราเอามาทำเป็นไปตามสิ่งที่มันอยากเป็นเช่นรสข้าวโพดก็ให้มันเป็นข้าวโพดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย อีกหนึ่งของกินในวัยเด็กครับก็คือมาม่าช้างน้อยหลังเลิกเรียนซื้อมาบี้กินกับเพื่อนตอนนั้นแม่ก็เตือนนะอุ้ยยายอย่ากินเปล่าๆเดี๋ยวท้องอืดไม่เห็นมีใครสนนะและอีกอย่างที่เพิ่งมารู้วันนี้เลยก็คือ แม่งคือยำยำคนละยี่ห้อกันเลยนะ ได้มาสามรสข้าวโพด รสต้มยำกุ้งแล้วก็รสบาร์บีคิวแต่จริงๆมันยังมีของแรอยู่อีกสองรสซึ่งหาซื้อยากมากคือรสสาหร่ายแล้วก็รสมะนาวเออถ้าใครเจอก็ไม่ยาก
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เจอแสดงว่า
ยากยากสำหรับผมยาก
เออไม่มี
สามสี่ ห้างที่ผมไปไม่มีเรากะจะเอายำยำช้างน้อยเนี่ยไปทำให้มันเป็นอาหารจริงจังเลย
เป็นมื้อ
เออเป็นมื้อจริงจังทำให้มันอร่อยใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักเข้าไป ก็เลยคิดว่าอันดับแรกเราจะต้องมีเบสน้ำซุปก่อนเพราะว่าถ้าต้มกับน้ำเปล่ามันก็ดูแบบ
เราไปซื้ออะไรก่อน เฮ้ยดูโครงไก่กันก็ได้
เอาโครงไก่สองโครง
นี่ไงโครงไก่
สอง
สองโครงดีกว่าอ่า
โดยที่เราก็จะทำน้ำสต๊อกไก่เองอันดับแรกเวลาเราจะต้มสต๊อกไก่อ่ะผมคิดว่าโครงอ่ะที่เราได้มาเนาะ เราจะตัดแต่งมันก่อนโดยการที่เราจะเอาส่วนที่มันเป็นหนังส่วนเกินเพื่อไม่ให้ น้ำซุปเราอ่ะมันมีไขมันลอยมากเกินไปเนาะจากนั้นเราล้างทำความสะอาดด้วยเกลือ
คือเราไม่อยากให้ตัวซอสไก่ของเรามันมีมันลอยเยอะจนเกินไปมันมันเลี่ยงไม่ได้หรอกมันมีแหละแต่ว่า
ใช่ เออไม่งั้นมันจะแยกกันมันเป็นมันแบบ
อ่าคือ
มันมันอ่ะ
มันกับน้ำมันจะแยกชั้นเยอะ
อืมเนี่ย มีอยู่ประมาณนี้ได้แต่ว่าไม่ต้องแบบมีเยอะ
อ่า
โอเคผมจะใส่หม้อเลยให้เราเตรียมรอ
โอเค สองโครงของเรา
โอเค ผมจะนำมาใส่หม้อเลยแล้วก็เติมน้ำเปล่าให้ท่วมโครงไก่
ก็คือหม้อนี้เดี๋ยวใส่น้ำ
คือเริ่มตั้งแต่ น้ำยังไม่ร้อนเลยนะ ไล่ไปเรื่อยพอน้ำเดือดปุ๊บปิดเตายกโครงไก่ออก
คือไม่ได้ต้มแบบเดือดเหือด
เราจะเห็นได้เลยว่าคราบความสกปรกหรือเลือดหรืออะไรส่วนเกินอ่ะมันจะลอยขึ้นมาบนหน้าน้ำตรงนั้นเราทิ้งเลย คือต้องอย่าให้มันสุกมากนะไม่งั้นความหวานของกระดูกมันจะ
คอลลาจงคอลลาเจน
เออมันจะลงไปในน้ำที่เราจะทิ้งหมด จากนั้นก็จะตั้งเตาใหม่จากนั้นก็ใส่ เครื่องปรุงทุกอย่างที่เราเตรียมไว้เช่นขิงแก่หั่นแว่น ใส่กระเทียมใส่พริกไทย ใส่ต้นหอม อ่าหอมหัวใหญ่ โอเค
ต้นหอม เราไม่ไม่มีที่มัดจริงๆใช้ตัวมันเองมัดได้ก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็อยู่ในนี้แหละมันดึงออกไม่ได้ยาก
ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาเรากรองทิ้งไงเรากรองมาแต่น้ำถ้ามันเราใช้แค่น้ำมัน
สุดท้ายก็กระเทียม
ใช่ ใส่โครงไก่ที่เหมือนเหมือนภายนอกเหมือนจะดูสุกแล้วล่ะวางลงไป
เฮ้ยใครโกงอ่ะ
ไข่โกง โดยใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆไม่ต้องให้มันเดือดนะค่อยๆให้มันร้อนขึ้นมาเรื่อยๆ พอมันเริ่มเดือดปุ๊บมันจะเริ่มมีไขมันลอยแล้วก็คอยช้อนฟองช้อนไขมันทิ้งไปหน่อยเพื่อเราจะได้มีน้ำซุปใสๆเอาไว้ ที่เราไม่ได้ผสมไม่ได้ใส่ซีอิ๊วไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นเลยนะ
อ่า ขนมขนม
ไม่มีไม่ได้ใช้อะไรเลย สีสวย ทำกระเพาะปลาทำแกงจืดทำอะไรก็ได้
อ่า
ก็จะมาเริ่มทำจากหน้ามันก่อนสองวัตถุดิบหลักที่อยากจะทำเป็นหน้ามันก็คือหนึ่งข้าวโพด
เรื่องนี้เท่าไหร่ คือมันถึงเออยำยำช้างน้อยรสข้าวโพด ถ้าไม่มีข้าวโพดก็คือบาป
นะผมก็จะเอาเมล็ดข้าวโพดเนี่ยที่ต้มสุกแล้วมาผัดกับเนยให้มันหอมเนยใช้เป็นเนยจืดนะครับแล้วก็โรยพริกไทยดำไปหน่อยนึงใช้มือเลยได้ป่าว
ใช่ได้กินกันเองไม่เป็นไร
ปรุงรส แค่นั้นเลยเพราะว่าข้าวโพดมันมีรสชาติของมันอยู่ละก็จะมาพักไว้ก็จะเป็นกลิ่นเหมือน ข้าวโพดอบเนยแต่ไม่หวานอ่ะนึกออกไหมข้าวโพดที่มีกลิ่นหอมเนยหน่อย อร่อย แค่นี้เลย อร่อย เป็นของว่างที่อร่อยเลยนะ หมูสับขายไงจ๊ะ
คือ
เอากี่ขีดก็ได้ใช่ไหมเอาจริงๆมันใช้แค่วันนี้วันเดียวเอาสักสามขีด
สามขีด
จากนั้นผมก็จะมาทำหมูสับโดยการที่ผมจะเอาหมูสับเนี่ยใส่น้ำมันไปหน่อยเอาหมูสับลงไปรวน ถ้าแบบว่าถ้าเสร็จแล้วแผงผมไม่มา จากนั้นผมจะเหยาะซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงให้มีรสชาติเพิ่มสีของมันด้วยการใส่พริกเผาลงไปที่มันกวนอะไร
จริงๆแล้ว เอ่อถ้าออกแนวจีนญี่ปุ่นเขาใส่เหล่ากันมาก็คือเป็นเป็นพริกเผาจีน
อ่าอ่า อ่า
พริกเผาที่มันมีน้ำมันพริกแดงๆ
ผัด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 
กลิ่นพริกที่โดนความร้อน
ปรุงเกลือพริกไทยนิดหน่อย ให้พอมีรสชาติ จากนั้นเนี่ยผมก็จะตักมาพักไว้เหมือนกัน คราวนี้จะมาเริ่มทำที่ตัวตัวยำยำช้างน้อยของเราละตัวบะหมี่กึ่งของเราก็คืออาจจะต้องลองชิมก่อนนะเพราะว่าไม่ได้กินมานานมากก็เลยไม่แน่ใจว่ารสชาติมันจะยังเป็นยังไงอยู่บ้างนะรสยอดฮิตแบบไม่เผ็ดตอนเด็กๆก็เป็นแบบเนี้ยรสข้าวโพดแกะดูก่อน เครื่องปรุงน่ารัก เนี่ยข้างในก็ผมให้ดูเลยจะมีก้อนเท่านี้ ข้าวโพดหอมข้าวโพดหึงเลย มันเค็มเพราะว่ามันกินผงเปล่าๆด้วยแหละ ทีเด็ดคือมันต้องเขย่ากัน มันก็ยังอร่อยอยู่นะแต่ว่าผมจำรสชาติตอนเป็นเด็กๆไม่ได้แล้ว กินแบบเป็น snack อืมอร่อย ผมว่าเส้นมันเรียวเล็กนะ Angel Hair ไหม เติมน้ำเดือดปิดฝาสามนาทีอร่อยแบบบะหมี่ดามได้ทันทีคือเขาก็ไม่ได้บอกให้เรากินเล่นกินดิบๆนะใครไปเป็นคนคิดค้นตอนแรกๆวะจากการทำซอสตรงก้นถ้วยมันก่อนนะคือเพิ่มความเข้มข้นคืออันนี้ผมจะทำเป็นน้ำขลุกขลิกนะจะไม่แบบไม่ได้ทำให้มันเป็นน้ำเป็นซุปมาก จากนั้นผมจะนำไข่แดงไข่แดงดิบๆเลยนะเอาแต่ไข่แดงเดียวอ่าใส่ลงไป
ใช้มือไปเลย
ผมโชว์ไง ผมแบบเฮ้ย
อ๋อ แบบในทีวี
แบบในทีวี โอเคผมจะใส่อย่างนี้เลยนะ
อ่าปึ๊บ
โอเค โบ๊ะ ยำยำช้างน้อย
อ่าคือต้องคอยแก้ว่านี่คือยำยำไม่ใช่มาม่า
ใช่ไปเรียกชื่อเขาผิดเขาโกรธนะฉีกผงรสชาติของมันก่อนเพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยก็คือ
ก็ เออ
<laughs> เพราะว่าเราใช้มันเพราะว่าอยากได้รสชาตินี่แหละก็ฉีกผงใส่ลงไปคือเราเหมือนเรียกทุกอย่างที่เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่ามาม่าไปหมดละก็จะใส่ผงลงไปเลย
ว่ามาม่า อืม
เนี่ยสีเหลือง ยังไงก็ข้าวโพดเส้นสักสี่ซองแต่ว่าผมจะใช้เครื่องปรุงแค่สามนะ
อ๋อยำยำช้างน้อยมันมีแค่ซองเดียวถูกไหม
ใช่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 
ไอ้เครื่องปรุงมันอะไม่ได้มีไอ้น้ำมันเจียวอะไร
ไม่มีไม่มี
มันตอบโจทย์เรื่องการกินดิบมากเลยนะคือมือมือไม่เหนียว
ใช่ใช่ใช่ ใช่จากนั้นก็จะตามด้วยชีส
ทีนี้ชีสนะครับชีสจะมีสองแบบ
อ่า
อันนี้คือชีสพวกอะไรนะเชดด้า
เออชีสแบบ
พวกเชดด้ามันเหมือนกับอะไรอะ
ชีสท็อปปิ้งอ่ะ อ่ะเออ
พิซซ่าเออมันจะไม่ละลายน้ำ
อืม
อ่า อันนี้เป็นพวกแบบว่าพาเมซาน ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้จริงๆแล้ว แล้วแต่เลยแต่ว่ามันเพิ่มมันเพิ่มความกลมกล่อมแล้วก็ความความแบบ creamy ความครีมครีม
อืม
ให้กับตัว น้ำอ่าจบเลยพริกไทยดำ
เสร็จแล้วผมจะใส่น้ำซุปที่มันอุ่นๆหน่อย ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับนิดเดียวแล้วก็ตีกวนให้มันเข้ากัน
นี่คือซอสไก่ไป เออ จริงๆใช้ส้อมก็ได้ใช้ช้อนก็ได้แล้วแต่
ใช่
เออ
สุดท้ายเราก็จะได้ฐานของซุปที่มันแบบขลุกขลิกเข้มข้นมีความหอมมันหน่อย body น้ำก็จะเป็นหนืดๆเค็มๆหอมๆข้าวโพดระหว่างนั้นผมก็จะมาต้มเส้น เออห่อแค่นี้ เราต้องใช้หลายซองหน่อยไม่งั้นแบบเดี๋ยวไม่อิ่ม ต้มเส้นให้พันพอแบบ ไม่ต้องให้มันเละนะนิดเดียวสมมติเขาบอกสามนาทีผมว่าสักสองนาทีพอละจากนั้นก็เอาเส้นร้อนๆเนี่ยสะเด็ดน้ำให้ดี ใส่ลงไปเลย แล้วคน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 ให้มันเข้ากันก็จะเห็นเลยว่ามันมีความเข้มข้นเหนียวหนืดจากชีสมีสีมีกลิ่นมากขึ้นแหละจากนั้นเราก็จะท็อปปิ้งสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้เช่นข้าวโพดผัดเนยหมูสับที่มันผัดกับพริกเผานิดหน่อยลงไป ซอยต้นหอมลงไป แล้วก็แต่งเพิ่ม texture ของหมูสับด้วยการที่เราจะโรยงาขาวลงไปตรงหมูสับนิดนึงแล้วก็กินได้เลยและนี่ก็คือยำยำช้างน้อยรสข้าวโพดครับ
ด้วยเนย
เหมือนกลิ่นข้าวโพดตอนแรกๆอะแต่ว่ามันจะมีความหอมมากขึ้นนะ มันก็รสข้าวโพดอะเราจะรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติของขนมเด็กอยู่แล้ว แต่พอเรามาทำแบบเนี้ย มันเป็นอีกมิติหนึ่งไปเลยมันกลายเป็นอาหารผู้ใหญ่เป็นอาหารที่เรากินได้ปกติเลย คนดูอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเลี่ยนหรือเปล่าเพราะมันมีแบบข้าวโพดมีชีส แต่พอเรากินกับหมูสับผัดพริกเผาอ่ะ มันก็จะเป็นอีกรสหนึ่งไปมันก็จะแบบมีความเผ็ดเข้ามาตัด ผมว่าอร่อยเลยนะ จริงทำไม่ยากด้วย พอได้ทำได้กินก็รู้สึกว่าเออมัน work ดีนะเฮ้ยมันทำให้มันเป็นเมนูจริงจังแบบนี้ก็ได้อีกสี่รสรอเราอยู่มันก็ท้าทายให้เราทดลองไปเรื่อยๆเนาะเหลือต้มยำกุ้ง เหลือบาร์บีคิวรสสาหร่ายกับรสมะนาวเออก็คิดคิดไว้ก็ทำตามมันนี่แหละทำตาม base ของเขาเขาเป็นรสอะไรก็ทำแบบนั้นแต่ทำแค่ให้มันอร่อยขึ้นตามความคิดเรานั่นเองเออเติมเต็มความฝันในวัยเด็กหน่อยเดี๋ยวนี้มันไม่แจก ของเล่นแล้วเมื่อก่อนก็มีการ์ดเลย มีมันมีการ์ด แล้วก็เอาการ์ดนั้นมา